ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านม่วงหวาน เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 49 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 10 คน นางสาวศิริพร ชัยมงคล ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านม่วงหวาน วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 เข้ารับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาณโรงเรียนบ้านม่วงหวานเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 จนถึงปัจจุบัน รายงานผลการปฏิบัติราชการ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนปฏิบัติการสอนการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน การส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารและการนำไปปฏิบัติ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการบริหาร การบริการในสถานศึกษา การให้บริการแก่นักเรียนและชุมชนได้อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมกลุ่มพัฒนาเครือข่าย พัฒนาการศึกษา สมาคมผู้บริหารอย่างสม่ำเสมอ ได้นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายแล้วเสร็จร้อยละ 90 ขึ้นไป องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาการนิเทศภายในเพื่อพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของโรงเรียนบ้านม่วงหวาน ดำเนินการนิเทศภายในโดยใช้กระบวนการ PDCA ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ ส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมาร้อยละ 95 เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านม่วงหวาน มีการนิเทศภายในเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้สอน และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านม่วงหวานได้พัฒนาปรับปรุงบริบทอาคารสถานที่ เพื่อให้น่าอยู่น่าเรียนเหมาะสมกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเกิดความปลอดภัยสูงสุดสำหรับผู้เรียนประกอบด้วย 1. การปรับปรุงห้องน้ำตามนโยบายสุขาดีมีความสุข 2. การปรับปรุงพื้นที่โรงอาหารให้สะอาด สะดวก และสบาย 3. การจัดสร้างโรงน้ำดื่ม โดยความร่วมมือการระดมทุนของชุมชนและชาวบ้านบ้านม่วงหวาน และ 4. กำลังดำเนินการปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานให้กว้างขวาง และอำนวยความสะดวกในการกิจกรรมของโรงเรียนมากยิ่งขึ้น พัฒนาสู่มาตรฐาน ประสานความร่วมมือ ยึดถือคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง